พ่อแบงค์นี้หนูขอนะ รวย ฉันรวยแล้ว
เด็กขโมยตังค์ ไหนขอแบงค์ม่วงนั้นสีแดงกับสีเขียวไม่ต้องเอาโอเค
No.
แบงค์เขียวใครขอ
เอาไว้ซื้อขนม
แบงค์เขียวใครขอ
มันเขียวหนูขอ
แล้วแบงค์สีแดงใครขอ
หนู
แล้วสีม่วงใครขอ
หนู
แล้วเหรียญใคร
พี่
<laughs>
ใบม่วงขอนะจ๊ะ ปิดไว้เดี๋ยวแม่ขโมย
ใส่ไว้ ใส่ให้เยอะกว่านี้
เดี๋ยวถ้าหนูเจอแบงค์ม่วงอีกหนูขอนะจ๊ะ ไอ้แบงค์
แบงค์ แบงค์
พี่จะนับ
โอเคเอาออกให้เสร็จก่อนแล้วค่อยนับลูก
แม่
แบงค์ม่วงหนูขอนะ
<laughs>
แบ่งนะ ของคุณครับ
อีเฟรม
เออปล่อยน้องเถอะ
ทำไรอ่ะน้ำกระปุกของพี่
แล้วสีฟ้าของใครอ่ะ
หนู
<laughs>
หนูเป็นคนแย่ออกมาเองหนูก็ต้องเป็นของหนู
โอ้ยแล้วไม่ต้องหยอดแล้วมั้งแม่ให้หนูหยอดเองละมั้ง
อุ้ยเอาไว้ให้ยายดีกว่าเอาไว้ให้ยายดีแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้หนูเก็บเอาไว้ให้ยายดีแล้วจ้าฉันไม่ได้ให้เธอ
ฝน เฮ้ยฝน ขอวางน้ำเสร็จร้อย
แบงค์พัน
สุดร้อยแปลง
เอาล้วงใหม่ดิล้วงใหม่ดิจะได้สีอะไรเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยนับ
เป็นปัญหา แม่พี่หลับตา
No เฟรมยา
เย้
เฟรม ยาพี่ จะเล่นเพื่อมันพิชาขนมจ้ะ
ฝน
อุ้ย
ของใครเหรียญ
ขอหนูขอให้ฟิล์มเถอะ โอเค มาดูว่าจะได้เหรียญว่าจะได้เป็นสีอะไร
เนี่ย
น้องฟิล์ม
เขียว เย้เสร็จ เบาๆเดี๋ยวมันขาด อ่ะ
บ้า
โอ โอ แบงค์20จริงด้วย
ลองแค่ดูดิ
โอ้แบงค์พัน โอ้ แบงค์พันให้หนูนะจ๊ะ มันเป็น แบงค์สีนี่ เกือบจะขาด
เฮ้ย
อย่า
ฝนคือขอดูนับเลขก่อนนะ
20ไงคะ
นี่
20
แบงค์อะไรอันนั้นแบงค์อะไรเมื่อกี้อะ
20 พัน
แบงค์พันจ้าแบงค์ร้อยออกแบงค์ร้อย
ไหนแบงค์ร้อย
แบงค์ร้อย
นู่นอีกอันนู้น
ฮะแบงค์ร้อย
นั่นไงสีนั่นไง
ไหน
เฮ้ยฝนหมดกันเลย
ไหนอะแบงค์ร้อย อีก
ฟิล์มชอบอันไหน
ชอบแบบนี้
อ่ะยกมาดิยกใส่กล้องดิ
เย้
โอ้โหฟิล์มชอบอะไร
อ่ะฟิล์มแบงค์ม่วงพี่ให้เลย โอ้โห
อ่ะ
พี่จ้ะ ของพี่พี่รวยแล้ว วันนี้รวยแล้ว อ่ะแม่หนูให้แม่แบงค์ อ่ะไม่งั้นหนูให้ฟิล์ม200
200ที่ไหนมันแบงค์พันด้วยนั่นน่ะใบหนึ่งน่ะข้างล่างน่ะ
อ่ะพี่ให้อีก2แบงค์
เออ
เฮ้ย
อุ้ยมีแบงค์นี้ด้วยอ่ะ
เอาเพิ่งเห็น
เย้ มาขอนะ
<laughs> เดี๋ยวขาด <laughs>
อ่ะพี่ให้ไปเลย2แบงค์
เฮ้ยไม่ดูแล้วไม่ชื่อ
อ่ะหนูให้ หยิบไปสิ
เออล้วงเถอะล้วงเถอะ
หนูให้ เอาไปเลย
ไม่พอใจค่าเน็ตหรอกเนี่ย
หาก่อนนะ
เป็นแล้วจะทำกระจายเพื่อ งง งงไปหมด
58 96มา ฟรีมั่งฟรีมั่ง
แบ งค์ร้อย อุ้ย
อะไรนะสีม่วง
แบงค์พันนะ โนของพี่
โอเค bye bye กล้องก่อน bye bye
บ๊ายบาย
ยังไม่บายบายเลยอยู่ของ
เดี๋ยวเสร็จเท่าไหร่เดี๋ยวบอกนะคะบอกดิเดี๋ยวได้เท่าไหร่บอกนะคะ
เดี๋ยวจะเท่าไหร่เดี๋ยวบอกนะคะแม่สตับไว้ก่อน